นักร้องสาวดังลั่นตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข ใครๆก็บอกว่าโชคดีมาก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกเชียร์มานานจนเป็นคู่จริงในวันนี้สำหรับนักร้องสาวเสียงดีธัญญาอาสยาม และหวานใจนักธุรกิจอาโล เราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นตั้งแต่เปิดตัวคบกันก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้ชมอยู่บ่อยครั้ง และจะได้เห็นว่าทั้งคู่ช่วยกันทำงานและ support กันดีมากๆ ล่าสุดวันนี้สาวธัญญาโพสต์เฟซบุ๊กธัญญาอาสยาม พร้อมแท็กหาหนุ่มอาโลเป็นภาพคู่สุดน่ารักพร้อมระบุแคปชั่นว่า ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข บอกเลยค่ะว่าโพสต์นี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นในชั่วพริบตา ทั้งบอกว่า โชคดีมาก พี่ก็ดีใจที่เธอเจอคนดีๆ รูปนี้แฮปปี้สุดๆเลย เป็นคู่ที่น่ารักมากๆ #ยาโล พี่ๆก็พลอยมีความสุขไปด้วยรักนะเด็กๆ เพราะความดีของทั้งคู่ก็เลยนำพาความโชคดีมาหาทั้งคู่ รักดีๆ คนที่ดีงานที่ดีเงินที่ดีทุกอย่างคือครบหมด แต้มบุญหนูสูงมากธัญญาอาโลก็น่ารักมาก สมกันสุดๆ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertain ที่นี่ .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ